ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เชลซีนะคะ เตรียมตัวทาบทามแคสเปอร์ชไมเคิลนะคะ หลังจากที่พวกเขาเนี่ยจะปล่อยเกป้านะคะ ให้กับราชันชุดขาวนะคะ หรือว่าเรอัลมาดริดยืมตัวค่ะ สิงห์บลูนะคะ ปล่อยตัวเอดูอาร์เมนดี้นะคะ ไปเล่นกับอัลอาลีนะคะ เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว และมีข่าวว่าใกล้จะให้เกป้านะคะ นายทวารชาวสเปนเนี่ยไปอยู่กับราชันชุดขาว จากสถานการณ์นี้นะคะ ก็ทำให้พวกเขาเหลือแค่โรเบิร์ตซานเชสนะคะ ผู้รักษาประตูที่เพิ่งซื้อมาใหม่จากไบรตัน และต้องมองหาใครสักคนนะคะ เพื่อมาเป็นตัวสำรองค่ะ จากตามรายงานนะคะ ทางสิงโตน้ำเงินครามนะคะกำลังเล็งไปที่มือกาวจอมเก่าที่เคยค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้นะคะ โดยเขาได้ลงสนามไปทั้งหมด 46 นัดในฤดูกาลที่แล้วกับนีสค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะแฮร์รี่เคนนะคะกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะคะ ที่เพิ่งย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะคะ ได้ลงประเดิมสนามให้กับบาเยิร์นมิวนิกทันทีนะคะ ในเกมเยอรมันซูเปอร์คัพที่พ่ายให้กับแอร์เบไลป์ซิกที่ 3-0 ค่ะแฮร์รี่เคนนะคะเพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับทีมเสือใต้ก่อนเกมนัดดังกล่าวนะคะ ที่จะเริ่มในเพียงไม่กี่ชั่วโมงและเขาก็ได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้านะคะ ต่อหน้าแฟนบอลทันทีเมื่อถูกส่งลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ 64 ค่ะ แต่เคนนะคะและเพื่อนร่วมทีมใหม่นะคะล้วนมีผลงานที่ไม่ค่อยดีนักนะคะ เมื่อเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแบบหมดรูปนะคะ โดยเคนนะคะเพิ่งได้สัมผัสบอลเพียงแค่ 3 ครั้งนะคะ และแทบจะไม่มีบทบาทอะไรในสนามเลยค่ะ ยังไงก็ต้องรอติดตามฟอร์มของแฮร์รี่เคนหลังจากที่ไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะเรอัลมาดริดนะคะ ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้านะคะ บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวเกป้านะคะ ผู้รักษาประตูจอมหนึบมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ราชันชุดขาวนะคะต้องมองหานายด่านคนใหม่มาร่วมทีมนะคะ เป็นการด่วนหลังจากที่ทิโบกูตัวนะคะ ได้รับบาดเจ็บที่เข่าจากการอุ่นเครื่องนะคะ ต้องเข้ารับผ่าตัดและจะต้องพักยาวแน่นอนค่ะ โดยมาดริดนะคะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตูหลายรายนะคะ รวมถึงเดวิดเดเคอาอดีตมือกาวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วทีมก็เลือกที่จะยืมตัวเกป้ามาร่วมทัพมากกว่าค่ะ จากรายงานนะคะดีลครั้งนี้นะคะไม่มีเงื่อนไขย้ายซื้อตัวถาวรนะคะ ซึ่งตัวนายด่านชาวสเปนนะคะมีการพูดคุยกับทางบาเยิร์นมิวนิกด้วยในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่เลือกที่จะย้ายไปเรอัลมาดริดและได้บอกลาเพื่อนร่วมทีมเชลซีแล้วค่ะ และมาที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะท็อตแนมฮอสเปอร์นะคะ ทีมดังแห่งพรีเมียร์ลีกนะคะ ประกาศแต่งตั้งให้ซนฮึงมินนะคะ แนวรุกตัวเก่งนะคะ เป็นกัปตันทีมคนใหม่อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ไก่เดือยทองนะคะต้องมองหากัปตันคนใหม่หลังจากที่แฮร์รี่เคนนะคะย้ายไปอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกนะคะขณะที่อูโกโยริสนะคะผู้รักษาประตูจอมเก่าอยู่ระหว่างมองหาต้นทางสังกัดใหม่ค่ะโดยอังเก้นะคะเฮดโค้ชของสเปอร์เนี่ยก็ได้ตัดสินใจให้ฮึงมินนะคะสวมปลอกแขนกัปตันในฤดูกาลนี้นะคะซึ่งเจ้าตัวนะคะเคยออกมาให้สัมภาษณ์ชมดาวเตะชาวเกาหลีใต้ว่ามีความเป็นผู้นำและได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมทีมค่ะ และเรามาที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะเปิดสัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกปี 2023-2024 นะคะก็เป็นคู่ของ Nottingham Forest นะคะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะคะซึ่งในเกมนี้นะคะก็เปิดเกมมาด้วยครึ่งแรกนะคะในนาทีที่ 26 นะคะก็เป็นฝ่ายของอาร์เซนอลนะคะที่ทำประตูขึ้นนำไปก่อนนะคะแล้วต่อมาในนาทีที่ 32 นะคะก็ยังคงเป็นอาร์เซนอลนะคะรองแชมป์เก่าฤดูกาลที่แล้วนะคะที่ยิงขึ้นนำเพิ่มได้อีก1ลูกนะคะได้ที่2-0ค่ะและต่อมาในครึ่งหลังนะคะในนาทีที่ 83 นะคะเป็นฝั่งของ Nottingham Forest บ้างนะคะที่ยิงตามมานะคะ1ประตูค่ะเป็น2-1แต่สุดท้ายแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ไม่มีการทำประตูเกิดขึ้นอีกนะคะทำให้เกมนี้นะคะจบไปที่อาร์เซนอลเอาชนะไปได้ที่2-1ค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะวันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย